ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่252ภาคหกเหินกลางเวหา252การจากไปขององค์หญิงฉางหลิวทำให้บรรยากาศในตำหนักถงอันเคร่งเครียดยิ่งกว่าเดิม ไม่มีใครมีแก่จิตแก่ใจจะพูดอะไรออกมา หลงหูเองก็มีสีหน้าเศร้าหมองขณะสั่งการให้คนในตำหนักช่วยกันเปลี่ยนเสื้อผ้ารองเท้า และคลุมผ้าห่มให้องค์หญิงฉางหลิวให้สมศักดิ์ศรีเชื้อพระวงศ์ตามธรรมเนียมปฏิบัติของรัฐถง ฉางหลิวจากไปโดยกะทันหันของสูงสำหรับเชื้อพระองค์ที่มีโอกาสนำออกมาใช้น้อยครั้ง และต้องเสียเวลาในการจัดเตรียมมากใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆ บ่าวไพร่จึงได้แต่นำของที่ดีที่สุดในตำหนักถงอันออกมาแต่งตัวให้องค์หญิงฉางหลิว เพื่อเป็นการให้เกียรตินางในฐานะพระชายาขององค์ชายใหญ่ หลังจากปล่อยให้ตัวเองจมจ่อมอยู่กับความเสียใจเพียงพักเดียวซือหมินก็กลับมี ก็มีไม่ใช่ซือหมินก็มี อะไรเนี่ย ก็มีเหรอ ซือหมินก็กลับมามีท่าทางเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งอย่างน่าประหลาดนางไม่ยอมเอาแต่คุกเข่าอยู่ในห้องให้เสียเวลาแต่ลุกขึ้นยืนทั้งที่น้ำตานองหน้าใช้ตำแหน่งนางกำนัลคน สนิทของพระชายาสั่งให้นางกำนัลทั้งหลายให้เปิดตู้ต่างๆเพื่อหาข้าวของเครื่องใช้ที่เหมาะแก่จะให้นางวิญญาณของฉางหลิวนำไปใช้ในโลกหน้าเมื่อได้คนที่เข้าใจรสนิยมอีกทั้งของใช้ส่วนตัวของฉางหลิวเป็นอย่างดีมาคุมงานทุกอย่างจึงเป็นไปโดยราบรื่น เนื่องจากเป็นสวามีของฉางหลิวศพของชิงหลีจึงถูกหามเข้ามายังห้องด้านในและตั้งเคียงคู่กับศพของฉางหลิว สามีภรรยาอีกทั้งเลือดเนื้อเชื้อไขที่ยังอยู่ในท้องต้องมีอันจากไปแบบไม่หวนกลับในวันเดียวกันช่างน่าสังเวชใจโดยแท้ท่านอ๋องกระหม่อมมีเรื่องจากทูลขอคำชี้แนะจากท่านอ๋องพะยะค่ะ เฟิงหมิงที่ยืนนิ่งอยู่ตรงลานกว้างหน้าตำหนักพยายามระงับความเสียใจไว้มากที่สุดขณะมองกำนันยกข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของช้างเลี้ยวเดินเข้าเดินออกในจังหวะนั้นเอง ซางใจซื่อก็เดินเข้ามาอยู่ข้างหลังเขาที่เดินมาด้วยกันพร้อม ยังมีหรงหูและองครักษ์ชีเล๋ยอีกสองสามคน ทั้งหมดมีสีหน้าเคร่งเครียดท่าทางเหมือนดูว่าก่อนหน้าที่จะมาหาเฟิงหมิง ได้มีการปรึกษาหารือกันมาหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ลงตัว สวีไม่กับยอดฝีมือตระกูลชวนคนอื่นคอยอารักขาอยู่รอบกายเฟิงหมิงตลอดเวลาโดยยืนกระจายกันบริเวณรอบลานพอเห็นพวกหลงหูเดินเข้ามาหาเฟิงหมิง ก็ขยับตัวเข้ามาใกล้ๆบ้าง นับตั้งแต่ชีไม่ชักดาบออกมาต่อต้านราชโองการของหรงเทียนให้เฟิงหมิงยอดฝีมือตระกูลชวนทุกคนในหนักทงอันก็คอยอารักขาเฟิงหมิงอยู่ใกล้ๆไม่ยอมห่างกาย เหมือนต้องการเตือนองครักษ์ชาวจีนเลยอยู่ไกลๆว่าอย่าได้คิดจะสั่งให้นายน้อยของพวกตนทำโน่นทำนี่ตามใจชอบได้ง่ายๆองครักษ์ทั้งสองสายต่างก็มีหน้าที่อารักขาความปลอดภัยให้เฟิงหมิงเหมือนกันแต่ว่าในเวลานี้แม้จะร่วมกันทำงานแต่ก็คอยงัดข้อกันอยู่เงียบๆในตอนแรกเฟิงหมิงไม่ทันคิดจริงๆว่าจะกลายเป็นแบบนี้หวังแต่ว่าตนจะสามารถควบคุมองครักษ์ทั้งสองสายให้อยู่มือได้ จงฟู่มีคนสนิทอยู่คนหนึ่งนามว่าเหอเหยียนท่านอ๋องน่าจะทรงรู้จักใช่หรือไม่เฟิงหมิงพยักหน้าเหอเหยียนเป็นคนสนิทของจวงฟู่นั้นมักจะติดตามหน้าตามหลังเจ้านายไปไหนมาไหนด้วยเสมอ เฟิงหมิงกับชิงอิงและจวงฟู่ครั้งแรกที่ท่าเรือเมืองฟางตีจากนั้นก็ร่วมทางกันมุ่งหน้าสู่เมืองถงเจ๋อระหว่างทางเขายังได้เคยเชื้อเชิญชิงอิงและจวงฟู่มาดื่มสังสรรค์กันบนเรือตระกูลชวนเหอเหยียนเองก็ติดตามจวงฟู่ขึ้นมาบนเรือด้วยเช่นกันดังนั้นเฟิงหมิงจึงพอจะจำฝ่ายนั้นได้ครับคาให้ครับคา เขาร้องในคอ พอเจ้าพูดถึงเขาข้าก็นึกขึ้นมาได้ตอนที่ข้ากับองค์หญิงชางเลียวไปจบเฟิงฟู่ที่แนวหน้าของทัพถง ดูเหมือนว่าจะไม่เห็นเขาอยู่ด้วยนะก็เรื่องนี้แหละพยากาสร้างใจซื่อบอกตอนที่กระหม่อมเป็นตัวแทนท่านอ๋องออกจำหนักไปพบจวงฟู่มีทหารธงเข้ามารายงานความคืบหน้าแก่จวงฟู่ หนึ่งในนั้นคือเรื่องที่เหอเหยียนยังอยู่ที่ตำหนักของพระปิตุลาชิงอิงเพื่อสืบหาเบาะแสหลังจากที่พระปิตุลาถูกฆ่าตายแล้วตอนนั้นกระหม่อมกำลังใจจดใจจ่ออยู่กับการเตรียมตัวว่าจะรับมือกับเพลิงพิโรธของจวงฟู่อย่างไรดีดังนั้นจึงไม่ใส่ใจในการรายงานนักว่ากลับเข้ามาแล้วกลับรู้สึกไม่ชอบมาพากลแต่ยังไม่ทราบว่าสะกิดใจในประเด็นใดต่อเมื่อเห็นเลี่ยจงซื้อกับเลี่ยโต้ นี่มันเกี่ยวอะไรกับพวกเราด้วยล่ะเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าสะกิดใจเรื่องใดเลี่ยจงสือกำลังโผล่หน้าออกจากด้านหลังเฟิงหมิงเพื่อร่วมวงด้วยปริญชื่อเจ้าเองเข้าเท่านั้นก็รีบทำท่าทางเหมือนจะว่าข้าไม่ได้ฆ่าชิงอิงเสียหน่อยเลี่ยโต้ที่ยืนอยู่ข้างๆเจ้านายก็ยักไหล่พลางส่ายหน้าว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดอะไรเช่นกัน ทว่าเฟิงหมิงกลับสะดุ้งเฮือกอยู่ในใจที่เขาเดาออกว่าสร้างใจซื่อเป็นห่วงเรื่องใดไม่ผิดจากที่คิดไว้องครักษ์หนุ่มกล่าวต่อไปว่าที่กระหม่อมเป็นกังวลก็คือชิงอิงถูกฆ่าตายตรงประตูหน้าตำหนักเหอชิง จงฟู่มอบหมายเหอเหยียนรับผิดชอบเสาะหาเบาะแสเพิ่มเติม จะต้องมีการสืบพยานหลักฐานพยานบุคคลรวมทั้งลักษณะพื้นที่ของจุดเกิดเหตุฆาตกรรม เช่นนี้แล้วเป็นไปได้ไหมหรือไม่ที่เฮยเยียนจะสั่งให้คนตรวจค้นทั้งด้านในด้านนอกตำหนักเหอชิ่งโดยละเอียดเพื่อเฟิงหมิงต่อให้ด้วยเสียงอันดัง และหันขวับไปจับบ่าเลียโต้เอาไว้ไหนบอกอีกครั้งนี้เจ้าเอาหัวต้าอ๋องรัดถงไปซ่อนไว้ที่ไหน แขวนไว้บนต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ตรงไหนเลียโต้เหลือบมองเฟิงหมิงอย่างกล้ากลัวต้นไม้ใหญ่ตรงทางเข้าตำหนักเหอชิ่ง เลี่ยจงสูบ่นงึมงำข้านึกอยู่แล้วเชียวว่าเจ้าต้องพาซวยแน่ๆเฟิงหมิงตัวชาว่ามีอารมณ์ฟังสองในบ่าวเจ้าปัญหาทะเลาะกำลังลงเหลงพอหันไปทางใส่จะซื่อกระรงหูและถามเสียงเครียดตอนนี้พวกเราควรจะทำยังไงกันดี องค์หญิงช้างหลิวออกจากตำหนักไปช่วยพูดกับจวงฟู่ให้ด้วยตนเองน่าจะพอทำจวงฟู่อารมณ์เย็นลงได้บ้างไว้รอให้ตกดึกเมื่อไรพวกเราค่อยอาศัยความมืดกำบังตัวฝ่าวงล้อมออกไปน่าจะมีโอกาสสำเร็จมากกว่าจวงฟู่ในตอนนี้น่าจะกำลังลังเลตัดสินใจไม่ถูกด้านหนึ่งเป็นพระปิตุลาอีกด้านหนึ่งเป็นองค์ชายสองฝ่ายล้วนแต่เป็นบุคคลสำคัญในราชวงศ์ทั้งคู่หากจะให้เขาซึ่งเป็นขุนนางฆ่าชิงหลีเพื่อล้างแค้นให้ชิงอิงออกจะทำได้ยากอยู่ไม่น้อยดังนั้นเขาจึงเอาแต่ปิดล้อมตำหนักไว้แต่ยังไม่โจมตี ชีวิตของพวกเขาซึ่งอยู่ในตำหนักถงอันเปรียบเหมือนลูกธนูที่จวงฟู่ประทับขึ้นสายแล้วน้าวจนสุดขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของจวงฟู่ว่าจะยิงออกไปหรือไม่ในเวลาเช่นนี้หากมีเชื้อไฟเล็กๆแทรกแซงเข้ามาก็สามารถทำให้ระเบิดอย่างจวงฟู่ระเบิดออกมาได้ทันทีถ้าหากเฮ่อเหยียนพบว่าศีรษะของต้าอ๋องแห่งทงโผล่ออกมาในสภาพสมบูรณ์เหมือนเดิมอย่างน่าอัศจรรย์ซ้ำยังถูกแขวนไว้บนต้นไม้หน้าประตูตำหนักเหอชิ่งรับประกันได้เลยว่าข่าวนี้จะต้องไม่ใช่เชื้อไฟเล็กๆอย่างแน่นอนแต่เป็นพระเพลิงอันร้ายแรงต่อให้ตำหนักถงอานสมีชิงหลีสัก10 คนกับพัฒนาอีกสัก18 คนจงฟู่ก็ยังจะสั่งโจมตีอย่างไม่ลังเลแน่นอนเพราะศีรษะศพเป็นหลักฐานชี้ชัดว่าชิงหลีก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของบิดา ไม่อย่างนั้นมีหรือยังบังเกิดเรื่องบังเอิญขนาดนี้ในเช้าวันที่สองหลังจากที่พระบิตุลาชิงอิงถูกสังหารตายหัวของต้าอ๋องแห่งถงที่สามารถทำให้รัฐถงอลหม่านไปทุกหย่อมหญ้าก็มาโผล่อยู่บนต้นไม้ใกล้ทางเข้าตำหนักเหอชิงไม่ต้องสงสัยเลยว่าพอชิงหลีฆ่าเสด็จพ่อแล้วก็ฆ่าเสด็จอาของตัวเองต่อเพื่อกำจัดคนที่ขวางทางตนทิ้งจากนั้นก็ขึ้นครองบัลลังก์ในฐานะต้าอ๋อง มาถึงตอนนี้เฟิงหมิงนึกเสียใจจนอยากจะกัดลิ้นตายเขาไม่ควรเลยจริงๆไม่ควรจะยอมรับกับจงฟู่ตนเองและชิงหลีร่วมมือกันฆ่าชิงอิงตาย ใครเลยจะไปคาดคิดว่าพอชิงอิงตายแล้วทานทงจะพบหลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการตายของต้าอ๋องโดยตรงสวรรค์ช่วยด้วยออกจากอยากจะกลับลำตอนนี้ก็ไม่ทันเสียแล้วไม่เช่นนั้นจวงฟู่จะยิ่งปักใจเชื่อว่าเขาเป็นคนร้ายทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนทำเสียหน่อยคราวนี้ต่อให้กระโดดลงน้ำลงแม่น้ำฮวงโหก็ล้างความผิดไม่พ้นหรอกเฟิงหมิงคิดจนหัวโตถ้าหากเหอเหยียนเจอหัวศพแล้วกลับมารายงานแล้วล่ะก็จงฟู่ต้องออกคำสั่งโจมตีทันทีแน่ๆเลยจวงฟู่ได้ถูกกระตุ้นโทสะด้วยศีรษะของต้าอ๋องแห่งทงจะไม่ยอมเห็นแก่หน้าใคร หน้าไหนในตำหนักทงอันอีกต่อไปเรียกจงสือถามขึ้นอย่างชงนชะงานแม่น้ำฮวงโหนี่แม่น้ำสายใดหรืออยู่ในรัฐไหนทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินมาก่อนทุกคนกำลังเค้นสมองคิดหาวิธีรับมือกับสถานการณ์หน้าสิวหน้าคว้านไม่ใครสนใจเขาเลยสักคน ตอนนี้ไม่มีเวลาแม้แต่จะตำหนิเลี้ยวโต้ที่อุตริเอาหัวศพไปแขวนไว้บนต้นไม้ด้วยซ้ำท่านอ๋อง เราฉวยโอกาสที่จงฟู่กำลังลังเลฝ่าวงล้อมออกไปดีหรือไม่พยากาเฟิงหมิงคิดตามและกัดฟันพยักหน้าคนลงมือก่อนย่อมได้เปรียบคนลงมือทีหลังทั้งหมดแต่รอให้เขารู้เรื่องหัวศพและสั่งโจมตีตำหนักถงอันสู้พวกเราเป็นฝ่ายบุกเอาไปก่อนดีกว่าทว่าเพียงแค่มองด้านซ้ายขวาหน้าหลังของตำหนักถงอันก็รู้แล้วว่าที่พูดมามีโอกาสเป็นไปได้สูงเป็นไปได้ ไม่สูงแต่อย่างใดเลยจริงอยู่ว่ายอดฝีมือตระกูลชวนและองครักษ์ชีเล๋ยที่หรงเถียนทิ้งเอาไว้ให้เฟิงหมิงล้วนแต่มีวรยุทธ์เลิศล้ำแต่ถึงอย่างไรก็ยังเป็นมนุษย์ที่มีเลือดมีเนื้อลำพังคนแค่300-400คนหรือจะต้านทานทง 7,000 คน ที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีไหวหรือแค่คิดก็สะท้านในใจแล้ว นอกจากยอดฝีมือที่จะฝ่าวงล้อมออกไปแล้วในตำหนักทงอันยังมีนางกันและบ่าวไพร่จำนวนมากที่ไม่เป็นวรยุทธ์หมอหลวงก็ปกป้องตัวเองไม่ได้เหมือนกันพวกเราจะพาคนพวกนี้ไปขังไว้ในห้องใต้ดินชั่วคราวก่อนเวลาเกิดการปะทะจะได้ไม่พลอยถูกลุกหลงไปด้วยจริงสิหาเชือกมัดมือพวกเขาไว้ด้วยทุกคนด้วยจงฟู่จะรู้ว่าพวกเขาไม่ได้มาเข้ากับพวกเราไม่อย่างนั้นถ้าหากจวงฟู่เหมารวมว่าเป็นพวกเดียวกันกับเราด้วยจะลำบาก เฟิงหมิงการผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในสู้รบปรบมือกับใครไม่ได้ในตำหนักทงอันออกไปก่อนและสั่งให้องครักษ์3-4คนไปช่วยซือหมิ่นขนย้ายส่งช้างหลิวกับฉางลิงหลี <laughs> ฉางหลิวกับชิงหลีเข้าไปตั้งในห้องบูชาและอยู่ในตำหนักเพื่อความปลอดภัยและกำชับว่า อย่าลืมใช้กระดาษสีสดๆจดตาเขียนตัวอักษรใหญ่ๆกำกับไว้บนประตูห้องตั้งพระศพด้วยนะว่าศพของชิงหลีกับพระชายาตั้งอยู่ในนี้เพื่อท่านถงเทเลล่าเข้าไปและพลั้งมือทำศพของพวกเขาถูกกระทบกระเทือน ชิงอิงและชางหลิวล้วนแต่มีชาติกำเนิดอันสูงส่งทั้งคู่ถ้าหากรู้ว่าที่อยู่ในห้องเป็นศพของพวกเขา ชาวถงน่าจะปฏิบัติด้วยอย่างนอบน้อม เมื่อมอบหมายงานทางด้านห้องบูชาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถึงการหาทางรับมือกับศึกภายนอกอันแสนจะน่าปวดหัว ถึงพวกเราจะเป็นฝ่ายบุกตะลุยออกไปก่อน แต่ก็จะใช้กำลังกับพวกเขาไม่ได้ จงฟู่ในตอนนี้กำลังสองจิตสองใจแถมยังไม่รู้ความเป็นไปในตำหนักถงอัน นี่แหละโอกาสรอดเพียงหนึ่งเดียวของพวกเรา หลังจากเห็นช้างเหลียวตายไป ต่อหน้าต่อตาสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในตัวเฟิงหมิงก็คือความกล้าหาญไม่หวาดหวั่นที่ยืดอกเผชิญหน้ากับอุปสรรคภยันตราย ในยุคที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายคนเราทุกคนล้วนต้องแบกรับเคราะห์กรรมของตนเองทั้งสิ้น อยากจะฝ่าฟันอุปสรรคพาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่าอย่างนั้นหรือมีแต่ต้องยอมปล่อยมือจากทุกอย่างแล้วสู้ยิบตาโดยไม่คิดชีวิตเพื่อตัวเองกับคนที่รักเท่านั้น หลังจากที่ระดมความคิดเห็นจากทุกคนแล้วเฟิงหมิงก็กำหนดยุทธวิธีฝ่าวงล้อมออกไปได้วัดดวงด้วยการใช้วิธีสร้างแผนลวง เมื่อได้ปรึกษาหารือกับหลงหูแล้วเขาก็เรียกองครักษ์เข้ามาจำนวนหนึ่งและกระซิบสั่งอะไรบางอย่าง จากนั้นพวกเขารีบไปทำตามที่ตนเองสั่งท่านอ๋องทรงได้ไตร่ตรองแล้วหรือยังว่าจะฝ่าวงล้อมออกไปทางใดทิศใด สร้างใจซื่อเริ่มมีส่วนร่วมมากขึ้นเรื่อยๆในการปรึกษาหารือที่มีเฟิงหมิงเป็นจุดศูนย์กลาง เวลาอยู่กับหมิงอ๋องไม่จำเป็นต้องคอยกังวลเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างข้ารับใช้มีสิทธิแสดงความคิดเห็นหรือไม่ ไม่ว่าจะถูกหรือผิดก็เพียงแค่เป็นสิ่งที่เขานึกถึงเป็นกังวลหรือพิจารณามาแล้วก็พูดออกมาได้เต็มที่ ไม่เพียงแต่จะสามารถแสดงความคิดเห็นโดยเสรีแต่ยังสามารถเอ่ยออกไปตรงๆกับหมิงอ๋องซึ่งตามกฎแล้วตนเองทำได้แค่ก้มหน้ารับใช้อยู่ข้างกายเท่านั้น แม้จะได้รับความกดดันจากทัพใหญ่อยู่นอกตำหนักถงอัน แต่สร้างใจซื่อก็ยังรู้สึกพึงพอใจกับการได้รับสิทธินี้เอามากๆ ถ้าหากฝ่าวงล้อมออกไปได้ก็มุ่งหน้าออกไปนอกเมืองถงเจ๋อขบวนเรือตระกูลชวนให้หลัวเติงควบคุมอยู่กำลังจอดรอพวกเราอยู่ในแม่น้ำก็เพียงพวกเรารอดชีวิตไปจนถึงที่นั่นก็สามารถขึ้นเรือและชักใบออกเดินทางได้ทันที คราวนี้ทหารถงทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก พอตอบคำถามของซางใจซื่อแล้วเฟิงหมิงก็อึ้งไป อะไรบางอย่างแวบเข้ามาในสมองลางๆโดยที่เขาคว้าจับไว้ไม่ทัน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาพบเจอประสบการณ์ถูกกองทัพขนาดใหญ่ปิดล้อม มิหนำซ้ำยังต้องเป็นผู้นำของทุกคนบุกฝ่าออกไปด้วยจะให้บัญชาการอย่างสุขุมเยือกเย็น และเด็ดขาดอย่างหรงเถียนนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาจะทำได้ง่ายๆนัก ทุกครั้งที่เข้าตาจนเฟิงหมิงจะคิดถึงหรงเถียน ในสายตาของเขาไม่ว่าพบเจออุปสรรคภยันตรายใดขอเพียงมีหรงเถียนอยู่ข้างกาย ก็จะแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หรงเถียนของเขาเป็นผู้ชายที่อยู่ด้วยแล้วอุ่นใจอย่างนี้แหละ แต่ในตอนนี้เมื่อถึงคราวที่ต้องเผชิญหน้ากับทัพใหญ่อันฮึกเหิมห้าวหาญของรัฐถง เขาจะต้องแสดงท่าทีเยือกเย็นและรอบคอบที่สุดเหมือนอย่างหรงเถียนให้จงได้โชคดีนะที่นึกออกชวีไม่ ในจุดเฟิงหมิงก็นึกออกแล้วว่าตนเองลืมอะไรไป เขาล้วงกระบอกพลุขนาดเล็กออกมาจากอกเสื้อและส่งให้ชวีไม่ ในเมื่อลั่วหยุนกลับไปที่ขบวนเรือมาแล้วครั้งหนึ่งก็น่าจะอธิบายสถานการณ์ในหมักทงอันให้หลัวเติงฟัง และขอให้หลัวเติงรวบรวมกำลังพลทูลชวนไว้เตรียมรับข้าแล้ว ตอนแรกที่ให้ลั่วหยุนไปบอกหลัวเติงให้เรียกรวมพลก็เพื่อที่จะรับมือกับชิงอิง ใครเลยจะรู้ว่าชิงอิงจะถูกฆ่าตายไปเสียก่อนและสิงมารับมือกับเขาแทนคือทัพใหญ่รัฐถง ไม่รู้ว่าในระยะเวลาสั้นๆแบบนี้จะรวบรวมคนตระกูลชวนที่อยู่ในละแวกเมืองถงเจ๋อได้สักกี่มากน้อย ถ้าหากเอ่ยถามขึ้นมาในตอนนี้จะเป็นการทำลายขวัญกำลังของพวกพ้องตัวเองเสียเปล่าๆ เฟิงหมิงผ่านเรื่องหนักๆมามากและเติบโตขึ้นบ้างแล้วเขาวางท่าเหมือนคนมีแผนอยู่ในใจพร้อม แล้วสั่งให้ชวีไม่รับผู้ไป นี่เป็นพลุสัญญาณประจำตัวนายน้อยตระกูลชวนเจ้ารับไปเก็บไว้ถ้าดีถ้าหากพวกเรากองทัพรัฐถงต่อสู้กันจริงๆขึ้นมา เจ้ามีหน้าที่ยิงพลุสัญญาณขึ้นฟ้าทันทีเพื่อเรียกระดมคนตระกูลชวนมาช่วย ถึงสถานการณ์ที่นี่จะผกผวนพวกหลัวเติงยังไม่รู้รายละเอียดแต่ข้าก็หวังว่าถ้าเห็นพวกเราถูกข้าศึกล้อมเอาไว้พวกเขาจะฉลาดพอที่จะคิดหาแผนการช่วยพวกเราออกไปจะออกแนวล้อมเหวยช่วยเจ้าหรือล่อเสือออกจากถ้ำก็ได้ สำนวนล้อมเหวยช่วยเจ้าเป็นสำนวนที่คนตระกูลชวนไม่เคยได้ยินมาก่อนจึงไม่มีใครเข้าใจว่าเฟิงหมิงกำลังพูดถึงอะไร รัฐเหวยได้ยกทัพไปโจมตีรัฐเจ้ารัฐฉีต้องการช่วยรัฐเจ้าจึงยกทัพไปล้อมรัฐเหวยไว้เพื่อบังคับรัฐเหวยถอยทัพกลับมารับศึกทางตน แต่สำนวนล่อเสือออกจากถ้ำนั้นสามารถเดาความหมายได้จากคำเปรียบเปรยอยู่แล้ว พอพูดถึงพลุสัญญาณประจำตัวนายน้อยตระกูลชวนเฟิงหมิงก็ตบหัวตัวเองดังป้าบโธ่เอ้ยเกือบลืมนายผู้เฒ่าตระกูลชวนไปเสียสนิท แต่ไหนแต่ไรมาบิดาคนนี้ไม่เคยสนใจใยดีเขาต้องฟังจากที่จวงฟู่พูดส่วนจงปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าประตูตำหนักเฮอชิงไม่หนำซ้ำยังช่วยตัวลั่วหยุนออกไป แสดงว่าตอนนี้เจ้าตัวน่าอยู่ในละแวกเรือนพักของมารดาที่อยู่นอกเมืองถงเจ๋อกระมัง ไม่รู้ว่าจะยอมยื่นมือมาช่วยหรือเปล่านะ ไม่สิ ในเมื่อขนาดลั่วหยุนยังยอมช่วยเทพอาจารย์ชวนผู้ยิ่งใหญ่ก็ควรยื่นมือมาช่วยลูกชายตัวเองเหมือนกัน ถึงอย่างไรเสียเขาก็เป็นลูกแท้ๆของฝ่ายนั้น ไม่มีเหตุผลที่จะแล้งน้ำใจถึงขนาดไม่ดูดำดูดีเลยนี่นา ลูกชายตัวเองถูกทหารถงรุมฆ่าคนพ่อต้องรู้สึกอับอายมากแน่ เลี่ยโต้เลี่ยจงสืออยู่นี่ครับชายร่างยักษ์สองคนที่ถูกเมินอยู่อีกทางรีบคานรับทันทีอย่างตื่นเต้นเมื่อยินเฟิงหมิงเรียกตนก่อนจะโดดแพร้วตามตามกันมาอยู่ตรงหน้าคนเรียกเหมือนกระต่าย แล้วใช้ดวงตากลมโตราวกับลูกกระพรวนจ้องมองฝ่ายนั้นอย่างรอคอยมีงานให้ทำใช่หรือเปล่าใช่แถมเป็นงานสำคัญมากวิเศษวิเศษที่สุดงานสำคัญมากห้ามทำเสียงดัง หุบปากและฟังข้าพูดให้จบถ้าหากเอาจากโบกเวกไม่เลิกแล้วก็ข้าจะไม่ให้พวกเจ้าทำผิดกับท่าทางอ่อนโยนและเหนื่อยใจที่และแล้วมาเฟิงหมิงในตอนนี้ต้องแบกรับความปลอดภัยของข้ารับใช้ทุกคนเขาทำหน้าบึ้งหยุดเสียงร้องด้วยความดีใจของคนทั้งสองอย่างเฉียบขาดตอนนี้เวลาทุกวินาทีมีค่าอย่างยิ่งยวดจะปล่อยให้เปลืองเปล่าโดยการ ไปกับการค่อยๆปลอบสองคนนี้ไม่ได้เลี่ยจงสือกับเลี่ยโต้กลัวว่าจะไม่ได้ทำงานสำคัญจึงยอมเชื่อฟังแต่โดยดีมิหนำซ้ำยังถึงขั้นยกมือขึ้นปิดปากตัวเองอีกด้วย ตอนต่อสู้กันพวกเจ้าสู้กับศัตรูตรงๆไม่ได้ฮะห้ามสู้เหรอ ดูท่าเลี่ยจงสือคงจะทนคันไม้คันมือมานานแล้วจึงส่งเสียงอุทานออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ แต่แล้วก็ถูกเลี่ยโต้ยืนอยู่ข้างกันกระทืบเท้าเสียเต็มแรงและส่งสายตาไปเชิงปรามไม่พูดแทรกเฟิงหมิง หน้าที่ของพวกเจ้าก็คือพยายามไปที่หุบเขาเล็กๆซึ่งเป็นบ้านพักท่านแม่ของข้าอยู่นอกเมืองถงเจ๋อโดยเร็วที่สุดและบอกเรื่องที่ข้าถูกกองทหารรัฐถงปิดล้อมให้ท่านพ่อกับท่านแม่ทราบและขอให้พวกท่านรีบ มาช่วยลูกชายตัวเองในทันทีนี่เป็นงานที่สำคัญที่สุดเลยนะตอนนี้ตำหนักถงอันถูกปิดล้อมอย่างแน่นหนาจนมดสักตัวยังแทบจะผ่านไม่ได้ ต่อให้มีฝีมือระดับเลี่ยจงสือและเลี่ยโต้ยังไม่สามารถแอบไปได้โดยไม่ฝ่ายตรงข้ามเห็นเสียก่อนมีแต่ต้องรอถึงตอนที่เริ่มตะลุมบอนกับทหารถงนั่นแหละถึงพอจะฉวยโอกาสหนีไปได้ เลี่ยจงสือและเลี่ยโต้เคยนำจดหมายเฟิงหมิงไปส่งให้ฮูยินเย้าเหย่หุบเขาเล็กๆแห่งนั้นมาหนึ่งครั้ง ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับงานนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้ลั่วหยุนจะเป็นอย่างไรบ้าง หากจงฟู่ไม่ได้โกหกลั่วหยุนถูกบิดาของเขาช่วยออกไปจริงๆแสดงว่าน้อยๆก็ยังรักษาชีวิตไว้ได้แค่มีชีวิตรอดก็ดีแล้วสิ่งที่เฟิงหมิงกลัวที่สุดคือการได้เห็นคนรอบข้างตาย เอาไว้ให้ได้เจอกันเมื่อไรเขาจะต้องจับเจ้าตัวมาซักไซ้ให้ได้ว่าอยู่ดีไม่ดีทำไมถึงไปฆ่าชิงอิง ทำเอาวุ่นวายกันยกใหญ่แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องอะไรทั้งนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรับมือกับจวงฟู่ต่างหาก ตอนแรกเลี่ยจงสุกับเลี่ยโต้ยังรู้สึกผิดนิดๆที่ทำงานฝังหัวศพไม่สำเร็จตอนนี้พอได้รับหน้าที่ที่สำคัญที่สุดพวกเขาก็รู้สึกว่าตัวเองสำคัญขึ้นมาใบหน้าสว่างไสวด้วยความปลาบปลื้มท่าทางวางกลางเหมือนตัวสูงขึ้นกว่าเดิมสัก2 นิ้ว ขณะตบอกรับประกันกับเฟิงหมิงดังป้าบป้าบจะต้องจัดการให้ดีจนไม่รู้จะดีอย่างไรแน่นอนว่าแล้ววิ่งไปเตรียมตัวอย่างลำพองใจระหว่างที่กำลังซักซ้อมกันต่อไปนั้นซือหมินได้ทราบข่าวก็รีบร้อนวิ่งเข้ามาและถามเฟิงหมิงทันทีที่เห็นหน้าท่านอ๋องจะออกตำหนักถงอันตอนนี้เลยนะหรือเขาพยักหน้ารับเวลาเหลือไม่มากแล้วตามที่พวกข้าประมาณกันไว้จงผู้อาจจะโจมตีพวกเราอย่างหนักหน่วงได้ทุกเวลาถ้าหากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก ว่าแล้วก็ถอนหายใจอย่างกลัดกลุ้มซือหมินพยักหน้าเป็นเชิงเข้าใจและประคองอะไรบางอย่างส่งให้เฟิงหมิงก่อนจะพูดแผ่วๆด้วยเสียงแหบพร่าและน้ำตาไหลรินนี่เป็นลูกศรทองคำที่ท่านอ๋องเคยพระราชทานให้องค์ชายชิงหลีเพื่อเป็นสิ่งยืนยันว่าท่านอ๋องทรงคัดเลือกองค์ชายเป็นราชทายาทรัฐทงสำหรับชาวถงแล้วศรทองดอกนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่สุดของราชวงศ์ถงองค์ชายชิงหลีตั้งของสิ่งนี้ในห้องบูชาด้วยความเคารพเทิดทูนมาโดยตลอดหากท่านอ๋องตัดสินใจออกไปจริงๆก็สามารถใช้ของสิ่งนี้ข่มขู่จวงฟูได้ไม่แน่ว่าเขาเห็นแล้วอาจจะไม่กล้าทำอะไรท่านอ๋องแม้นางจะไม่มั่นใจในคำพูดตนเองสักเท่าไหร่หลังจากเว้นช่วงไปอย่างลังเลจึงได้สนหน้าเฮ้อข้าก็เป็นแค่นางกำนัลคนหนึ่งได้แต่เดาสุ่มไปเรื่อยหวังว่าจวงฟู่จะเห็นศรทองดอกนี้เป็นเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกันนางยื่นลูกศรทองคำให้เฟิงหมิงเฟิงหมิงรู้ว่าของสิ่งนี้ใช้ประโยชน์ได้หรือไม่แต่ทัพศัตรูตั้งประชิดอยู่ตรงหน้าซ้ำยังมีพลังกล้าแกร่ง กว่ามากขณะที่พวกเขามีกันแค่หยิบมือดังนั้นอะไรที่อาจจะนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์นักก็รีบคว้าเอาไว้ก่อนเฟิงหมิงรับลูกศรทองคำมาด้วยความตื้นตันและเก็บใส่ปกเสื้อวางใจเถอะข้าจะตัดสินใจตามสถานการณ์ถ้าอย่างนั้นเจ้าล่ะ ต่อไปคิดจะกลับเจาเป่ยหรือว่าอยู่ในรัฐถงต่อซือหมินสายหน้าท่าทางหม่นหมองบอกว่านางยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นจากนั้นก็เอ่ยถามเฟิงหมิงถ้าออกคิดจัดการนางผู้หญิงคนนั้นอย่างไรช้างอีนะหรือสีหน้าเฟิงหมิงเปลี่ยนไปเล็กน้อยเจ้าคงไม่ขอให้ข้าฆ่านางหรอกใช่ไหมถึงแม้ว่าชิงหลีจะถูกพิษตายแต่ถ้าสาวไปถึงสาเหตุที่แท้จริงแล้วช้างอีไม่ได้จงใจทำร้ายเขาไปมากกว่าที่เป็นอยู่ นางคิดจะช่วยชิงหลีตามที่ตกลงกันไว้จริงๆเฟิงหมิงมองซือหมินอย่างใจคอไม่ดีนักในสถานการณ์เช่นนี้หากซือหมินขอให้เขาฆ่าช้างอีก็คงปฏิเสธลำบากแต่ให้เขาทำได้ลงคออย่างไรไหวถูกแล้วว่าช้างอีมีความผิดแต่ความจริงแล้วนางก็เป็นเพียงแค่ ผู้หญิงโชคร้ายคนหนึ่งถูกชิงหญิงใช้ประโยชน์ถูกชิงหลีหาความสุขเหมือนของเล่นสุดท้ายต้องพบจุดจบที่ไม่เหลืออะไรเลยสักอย่างนอกจากนั้นเขายังรับปากนางไว้แล้วว่าจะไว้ชีวิตนาง ซือหมินหลับตาลงใบหน้าซีดเผือดสะท้อนเห็นถึงความขัดแย้งในตัวเล็กน้อยแต่ว่าสุดท้ายนางก็ลืมตาขึ้นมาใหม่และฟูลมหายใจอย่างหนักหน่วงองค์หญิงทรงไม่อยู่แล้วฆ่านางไปจะได้สิ่งใดกลับคืนมาหรืออย่างไรช่างเถิดท่านอ๋องอยากจะจัดการอย่างไรกับนางก็จัดการตามนั้นหากท่านอ๋องเจอนางรบกวนถามนามแทนข้าสักคำพูดมาถึงตรงนี้นางก็หยุด ไปชั่วอึดใจก่อนจะค่อยๆขยับริมฝีปากถามนางทีว่าเมื่อนางรู้ว่าองค์หญิงฝ่าบาทจึงหนีจากโลกนี้ไปในวันเดียวกันนางรู้สึกอย่างไรบ้างสาแก่ใจหรือเปล่าพอพูดจบนางกำนันชาวจะเปิดก็เดินจากไปโดยไม่หันกลับมามองเฟิงหมิงมองตามแผ่นหลังทิ้งห่างออกไปทุกทีความรู้สึกในใจซับซ้อนสับสนซับซ้อนสับสนเป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยายด้วยคำพูด แต่ความเป็นจริงไม่ปล่อยเฟิงหมิงใช้เวลาไปกับการสังเวชใจมากนักเมื่อสมินเดินจากไปแล้วตงลู่ที่เขาใช้ให้ไปทำงานก็กลับมารายงานธนูไม้ขนาดใหญ่ที่ท่านอ๋องทรงมีรับสั่งให้พวกกระหม่อมเร่งมือทำเพลานี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ เฟิงหมิงทึ่งนิดๆเร็วขนาดนี้เลยหรือ เวลาอยู่ต่อหน้าเฟิงหมิงตงลู่หายใจทั่วท้องกว่าเวลาอยู่ต่อหน้าหรงเถียนมากนัก อันที่จริงต้องทำของชิ้นนี้อย่างฉุกละหุกวัสดุใช่จะหากันได้ง่ายๆแต่เราไปเจอเชือกเส้นใหญ่ทำจากเส้นเอ็นที่ทั้งเหนียวทั้งหนาเป็นจำนวนมากอยู่ด้านหลังตำหนัก พร้อมด้วยไม้เนื้อแข็งอีกจำนวนหนึ่งจึงนำมาใช้ได้พอดีที่วิเศษยิ่งไปกว่านั้นก็คือตอนที่พวกเราไปหาวัสดุดูเหมือนสวรรค์จะนำมันมาฝังไว้ตรงนั้นเพื่อเป็นของขวัญแด่ท่านอ๋องก็ไม่ปาน หลงหูฟังมาถึงตรงนี้ก็คำพืชอย่างอดไม่อยู่ตบศีรษะตงลู่ทีหนึ่งปาบเขาให้เจ้าจะไปเข้าใจอะไรล่ะบริเวณนั้นเป็นที่พักลับๆของชาวยุทธที่ชิงหลีทุ่มเงินทุ่มทองรวบรวมมาเพื่อลอบสังหารท่านอ๋องต่างหากทั้งไม้เอ่ยเชือกเอ่ยอาวุธเอ่ยดูท่าคงเป็นของที่เตรียมไว้ลอบสังหารท่านอ๋องนั่นแหละตอนนี้ถูกเรานำมาใช้รับมือกับจวงฟู่แทนมั่วซั่วหมดเฟิงหมิงส่ายหน้างึมงำตงลู่เพิ่งจะเข้าใจตอนนี้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่กระนั้นก็ยังยิ้มเอาเป็นว่าธนูไม้ขนาดยักษ์ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วได้กึ่งซ้ายเข้ากับคันธนู และยึดเอาไว้บนแท่นไม้ตามที่ท่านอ๋องตรัสตั้งให้หันหน้าออกนอกกำแพงตำหนักทั้งหมดจากนั้นก็เอ่ยเตือนเฟิงหมิงด้วยสีหน้าจริงจังแต่ว่าธนูไม้ลำนี้ทำขึ้นลวกๆอย่างฉุกละหุกแถมยังไม่เคยทดสอบยิงมาก่อนซ้ำพอใช้แท่นไม้ยึดไว้องศากับแรงที่ยิงออกไปจะไม่เหมือนยิงด้วยมือคนต่อให้ยิงออกไปนอกกำแพงตำหนักได้จริงๆน่ากลัวว่าจะทำให้ทหารฝ่ายตรงข้ามบาดเจ็บหน้าไม่เกินหรอกนะพะยะค่ะท่านอ๋อง เฟิ่งหมิงไหวไหล่อย่างไม่ใส่ใจ ยังไงข้าก็ไม่อยากให้ธนูนี้ทำให้ใครบาดเจ็บอยู่แล้วล่ะ เอาไว้ข่มขวัญพวกทหารถงได้ก็ดีมากแล้ว เดี๋ยวพอพวกเราต้อนคนในตำหนักถงอันไปขังในคุกใต้ดิน ใส่กุญแจให้เรียบร้อย จากนั้นก็รอยอดฝีมือออกจากตำหนักจนหมด ตำหนักถงอันก็จะมีสภาพเหมือนเมืองร้างเมืองหนึ่ง เราแค่วางธนูปลอมๆเอาไว้ให้ฝ่ายตรงข้ามคิดว่าข้างในยังมีคนอยู่ แล้วค่อยๆโจมตีอย่างระมัดระวังแบบนี้เท่ากับล่อให้ทางนั้นเคลื่อนพล ช่วยประวิงเวลาให้พวกเราด้วย ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองท่านอ๋องทรงคิดการได้รอบคอบยิ่งนัก กระหม่อมเตรียมเทียนไขเอาไว้แล้วโดยใช้เชือกผ้าพันโคนเทียนเอาไว้ที่เหลือจุดไฟและรอให้เทียนค่อยๆละลายและไหม้ไปถึงเชือกผ้าช้าๆพอเชือกผ้าขาดกระทำซ้ายธนูดีดตัวกลับยิงลูกศรออกไปนอกกำแพงตำหนักให้พวกทหารถงแตกตื่นกันหลังจากได้ยินฟังเมืองอธิบายประโยชน์ของธนูยักษ์แล้ว ความเชื่อมั่นที่ตงลู่มีต่อเจ้านายคนนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกโคเขาถูไม้ถูมือถาม เทียนไขเล่มยาวจะจุดได้นานยิงลูกศรออกไปช้าหน่อยถ้าหากหั่นเทียนให้สั้นลงอีกสักนิดก็ยิงลูกศรออกไปได้เร็วหน่อย กระหม่อมจะกะความยาวของเทียนตามพระองค์ทรงมีรับสั่งเพื่อธนูยักษ์ข่มขวัญข้าศึกชิ้นนี้ ยิงธนูออกไปในเวลาที่เหมาะสมที่สุดจริงสิถ้าองค์ทรงตั้งพระทัยยิงธนูเวลาใดพะยะค่ะ เจ้าก็กะดูเอาเองก็แล้วกันฮะ เฟิ่งหมิงปลายตามองตงลู่ที่อ้าปากค้างด้วยความอึ้งจากนั้นก็แค่นยิ้ม ข้าก็แค่อยากทำของชิ้นสิ่งนี้มาข่มขวัญทหารถงที่อยู่นอกกำแพงเท่านั้นแหละ เจ้าคงไม่คิดว่าข้าเป็นเหมือนหรงเถียนมีแผนพร้อมสรรพทุกขั้นตอนหรอกใช่ไหม จบตอนนะครับ ขอบคุณ